สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้อยู่ญี่ปุ่นเล็กสไตล์บ้านๆพาเพื่อนทำแมสอีกแบบหนึ่งจ้ะ ด้านบน ด้านล่างใต้คางจับจีบ ด้านข้าง ด้านใน ลึกลับกับใบหน้าพอดีจ้ะ ความยาวได้ 12 เซนจ้ะ ความสูง 15 เซนจ้ะ จะออกมาประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยจ้ะ กระดาษกว้าง 3-4 เซน ยาว 17 เซนจ้ะ พับครึ่งจ้ะ จากมุมวัด 2 เซนจ้ะ จากมุมวัด 5 เซนจ้ะ จากมุมวัด 5 เซนจ้ะ จากมุมวัด 5 เซนจ้ะ จากมุมวัด2 เซนครึ่งจ้ะ วัดตั้งฉากลงมา1 เซนจ้ะ ขีดเส้นเชื่อมกันจ้ะ จุดนี้แบ่งครึ่งจ้ะ ใช้ตัวช่วยโค้งกว้าง 23 เซนจ้ะ แพทเทิร์นหรือว่าแบบจะได้ออกมาตามปากกาสีดำจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ เอาไปตัดกับผ้าเผื่อจุด5โดยรอบตัดมา2แผ่นจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ เราจะมาเย็บตะเข็บ จับผ้าให้เสมอกัน ย้ำเย็บทางด้านใต้คางจ้ะ อีกด้านหนึ่งเย็บตามแนวโค้งจ้ะ ย้ำจะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ คลิปตามแนวโค้งจ้ะ อยู่ญี่ปุ่นเล็กสไตล์บ้านๆขอบคุณเพื่อนพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอจ้ะ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ ฝากรับชมผู้ที่สนับสนุนในการทำคลิปวิดีโอด้วยจ้ะ จับมุมกลับด้านในออกมาจ้ะ เอาไปรีดให้ตะเข็บเสมอกันจ้ะ พับด้านข้างหลบผ้าเข้าไปข้างใน รอสอดยางยืดจ้ะ ยางยืดยาว 12 เซนจ้ะ สอดเข้าไปข้างละ1 เซน ทั้งหมด 4 จุดทำเหมือนกันจ้ะ เช็คดูความเรียบร้อย เราจะเย็บกดย้ำเย็บเลยไป เย็บเลยไปถึงจุดนี้ย้ำจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ เอารีดให้ตะเข็บเรียบ พับมาตามเสมอมุมทั้งสองด้านเลยจ้ะ เราจะมาเย็บกด ย้ำ เย็บเลยไปย้ำ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ ทางด้านบนจมูก ทางด้านใต้คาง พับครึ่ง มาร์กเอาไว้ เลยมาอีกครึ่งเซนแล้วก็เริ่มจับจีบเลยจ้ะ หักเข้าไปลักษณะนั้นจ้ะ แล้วก็จับจีบเท่าๆกันออกไปด้านละ2จีบ จับขึ้นมาเลยจ้ะ ประมาณนั้นจ้ะ จะได้ออกมาประมาณนี้จ้ะ จับจีบแล้วสันทบเช็คให้เสมอกันได้9เซนครึ่งจ้ะ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ เราจะเย็บกด ย้ำ ย้ำ เอามารีดจับจีบ จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ จับมุม พับขึ้นมาความกว้างจากริม3เซนครึ่งจ้ะ แล้วก็วางมุมลงไปเลยจ้ะ ทั้งสองด้านทำเหมือนกันจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ เช็คความเรียบร้อยเราจะเย็บกดย้ำ ย้ำ เย็บเลยไปย้ำจ้ะ สำหรับหน้ากากอนามัยอีกแบบหนึ่งก็จะได้ออกมาแบบนี้จ้ะ ด้านบน ด้านล่าง ด้านนอก ด้านข้าง ด้านใน ลึกลับกับใบหน้าพอดีจ้ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมจ้ะ ฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกๆวัน มีแต่ความโชคดีเข้ามาในชีวิตจ้ะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า